ไปหน้าบาง
สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็ให้เขาเอาขี้วัวมาลงเนาะ
มูลสัตว์
มาลงสระ
งัวมูลสัตว์
จะเอาไว้ปลูกผัก เพาะพริกไว้ เพาะผักเอาไว้เนาะ เอาไว้ลง ไว้ปลูกกิน ไปดูกันค่ะ เขากำลังลงให้นะคะ จะเอาไว้ปลูกพริกนะคะ ดินมันไม่โอเค เราก็เลยต้องช่วยกัน ดูแลกัน
เนี่ยก็เกลี่ยอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
เกลี่ยให้มันทั่วเนี่ยเอามันก็เกลี่ย
โอเค โอเค เดี๋ยวจัดเอง
งัวน้อยไปได้ทีละเท่านี้แหละ
อืม
แค่งัวแค่ที่ดูว่า <laughs> คอกนู้นไม่ได้ไปเอาคอกนู้นมันยังไม่แห้ง มันยังไม่แบบนี้ เอาตามเอาตามฟางไปอย่างนี้ก่อนหรือ ยาวไปแค่ละแย่ยาวไปก่อน
เนี่ย ยาวมาแค่กันเนี่ย
อ๋อ
เอาแค่เนี้ย ดูซิว่ามันจะโอเคให้ไหมคราวเนี้ย ลูกละสิบบาททุกคน มันเป็นขี้วัวแห้งที่ผสมดินบ้างอะไรบ้างเขาว่าปลูกแล้วจะดี
ถ้ารถทุกขึ้นรถเมล์มาจากอยุธยานะถ้ารถเมล์
ห่างหน่อยก็ได้ ห่างหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเวลาเกลี่ยแล้วมันก็ไอเนี่ยเองอ่ะ คราวนี้เราก็จะมีดินที่ดีปลูกต้นไม้แล้ว รอให้ลงฝนลงอีกสักรอบสองรอบมันก็
ละลาย
เนาะละลาย
ขึ้นลิ้นอย่างนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอาต้นกล้วยอีก เอามาสับ
ไม่ตัดให้ถึงโคนเลยล่ะ
ค่ะ
เอาไม้ถึงโคนเลยสิ มันจะได้แตกไป ได้เยอะๆก็ตัดถึงโคนนะ
เกือบถึงแหละ
เออให้ถึงโคนนั่นแหละเอามาเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาอีก เอามาทำปุ๋ยไว้หมักไว้
อ๋อมาปุ้ยเลยไม่ต้องซื้อปุ้ยใส่อย่างเงี้ย
เออ
เที่ยวดี เที่ยวดีไหม
ก็เนี่ย ไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลยเนี่ย ใช้ปุ๋ยหมักอ่ะ
ฝากบนมาพร้อมเนี่ย
มันแย่ตรงที่ว่า มันดินมันมับพอปลูกอะไรไปแล้วพอเรารดน้ำแล้วดินมันขังอยู่ในหลุม
ถึงอะถ้า
พออะไรขึ้นมาแล้วมันก็เน่า
งั้นละถ้าเอาขี้งัวมาโรยหลักก็ต้องโรยว่างๆนั้นก่อน
จ้ะ
ยังไม่ต้องไปโรยในลุ่มเยอะ
จ้ะใช่
เต็มมัน
จ้ะจ้ะ
ตาย ในนั้นอะไรเราคุมไว้นะ
ก็ ต้นกล้วยที่เอามาหั่นทำปุ๋ยไง
คุมมากไว้
เออ เอาคุมไว้
เอา มาก
ก็ใช้ขี้วัว แล้วก็ปุ๋ยแล้วก็น้ำหมัก
อ๋อมีน้ำหมักไว้ไง
จ้ะ
เข้าใจ
ทำน้ำหมักไว้ เราก็ทำไป เอาเท่าที่ความสามารถเราพอได้
ไหมข้าวโพดอะ
ค่ะ
วาดไหม ข้าวโพดนะ
ก็อร่อยดี
พอดี
จ้ะ
ต้องใส่ปุ๋ยว่า
ถ้าถ้า หักหลังจากนี้อีกสักสองวันก็คงแข็ง
ขโมยละ ขโมยละหักเมล็ดหมด ก็ ป้าเขาเลย เครื่องว่าพวกไปบนก็ไปหักก่อน ไปหักของเขาหมดเลยก็เขาก็ไปบนพวกก็ไปบนก็มาหักทุกวันทุกวัน ไอ้แฟนก็ไม่รู้จะว่าไงป้านี่ ว่าเธอว่าเรื่อยทุกวันวันนั้นเขาเอาผักไปกินผักมาอบไปบอกมาให้มาหักของเขา โมโหเขาก็ปั่นข้าวโพดนี่หมดเลยปลูกไว้แค่แค่ กำลังเอาดอกหัวฟันหมดเลย
อืม
ก็บอกอย่างเด็กเกมไม้เข้ามาจะเอาขวดที่
อืม
ไม่รู้เรื่องไง เขาคล้ายๆจะเป็นโรคประสาทไหม
อืม นี่ เราก็ทำไปกัน แค่นี้ก็ได้ที่ปลูกพริกแล้ว เดี๋ยวรอรอพริกขึ้นนะพริกพริกยังไม่ขึ้นเลย
นี่ต้องก้นไว้ก้อนบัตรปลาดิ ต้องก้นไว้ก้อนป่ะเนี่ย เดี๋ยวน้ำต้องก้นไว้ป่ะ ต้องก้นนะถ้าไม่ก้นก็ปลูกไม่ได้หรอก
จ้ะ
ก้นให้มันฟูให้ดินฟูอ่ะ
มันมันมันต้องอีกเยอะเพราะว่าคงจะขุดอย่างนี้เลยไม่ได้อ่ะ ถึงได้ทำไอ้ ต้นกล้วยหมักไว้ไง คงขุดหลุมไม่ได้อ่ะเพราะว่าดินมันดินมัน มันไม่ซึมอ่ะ
เดี๋ยวพลาเราไว้ให้ดินให้มันเก้าหน่อย
อืม
ก้นก้นก้นกระดินเลย ก้น
ดูดู
กระดินน่ะดินขี้งัวน่ะ
ดูดูกล้วยนี่ฉันเนี่ย กล้วย <laughs> กล้วยยอดเสา มันก็พยายามพยายามที่จะโตให้ได้อ่ะ
เม็ดผู้นางอะ
ไม่รู้กล้วยอะไรเขาให้ตัดเอาเองเราก็ตัดมาแต่ไม่รู้ว่ามันคือกล้วยอะไรเขาเจ้าของก็ยังไม่รู้เลยเราก็เลยไม่รู้
บ้านตาแจมหรือบ้านขาย
ไม่ใช่เอามาจากอยุธยา สิบลูก โอเค ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะฝากกด love กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ยาสักไลค์สัก love นะคะโอ๊ยเกือบแปดนาทีแล้วทุกคน ลุ้นๆให้ถึงแปดนาทีหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะเกลี่ยเอง เดี๋ยวทำเอง
มันจะติดดินไม่ไหวแล้วปลูกถั่วมั้ง น้ำมันไม่ข้างน้ำเท่าไหร่
เห็นเห็นตรงนั้นนะเป็นไร่แตงโมอ่ะเขาทิ้งแล้วอ่ะมันมันจะมี เม็ดแตงโมไหม
เป็นแตงไทยอะ
แตงโมมั้งตรงนั้นอ่ะ
แตงโมเราไปซื้อดีกว่าอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเม็ดลูกของเราหรอก
เหรอ
ที่ร้านน่ะพวกก็ซื้อมา
ซื้อฟักทองมาไม่รู้ว่าไปวางตรงไหนเนี่ยยังหาไม่เจอเลยเม็ดฟักทอง
ที่ไม่เอาไว้นะบ้านเอาไว้เยอะมั่งเม็ดฟักทอง
อืม โอเคค่ะฝาก love ฝากฝากกด love กดไลค์สักหน่อยนะคะ
เอาเม็ดแฝงไหม
คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอาเม็ดแฝงไหม
แฟงมี
ถั่วฝักยาวมีไหม
ไม่มี
นี่เก็บไว้ทุ่งเดี๋ยวเอามาให้
จ้าจ้า